สวัสดียามมื้อเช้าจ้า พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน ฝั่งไทยฝั่งลาว เมืองนอกเมืองนา มื้อนี้ยายสิเข้าครัวคือเก่า มื้อนี้สิมาต้มยำปลาค่อ ปลาค่อน้อย ไปเบิ่งกันเลย หม้อเดือดแล้ว หม้อเดือดแล้ว ยายก็สิมาปรุงก่อน จั่งบ่คาว ใส่เกลือก่อน เกลือกับผงนัว ก็ใส่ลงไปเลยบัดนี้ ทั้งเครื่องทั้งปลา บ่ต้องคน เดี๋ยวมันคาว มันสิคาวพี่น้อง บักขามเปียกจั่งมาใส่ทีหลัง นี่เห็นบ่ เครื่องเน้นๆ บ่ต้องคน เดี๋ยวมันคาว ปล่อยไว้จั่งซี้ ให้มันเดือด ให้มันสุก จั่งมาเบิ่งต่อจ้า ปลาเปื่อยแล้ว ยายก็ใส่บักขามเปียกลงไปบัด มันเดือดจักหน่อย มันออกส้มจักหน่อย ยายก็จึงปรุงบัด ใส่ผักอีตู่ไทย นี่ หอม บ่มีต้นหอม ยายบ่มีต้นหอม ยายก็ใส่ผักอีตู่ไทยนี่ล่ะ ใบกะเพราน่ะพี่น้อง มาเบิ่งปลา นี่ ปลา เอื้อยลาวมาให้อีกแล้ว ปลา เห็นบ่ล่ะ นี่พี่น้อง โตงามงาม ปลาลาวไป อิหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้นไปอิหยัง ไปกัด เอิ้นก็บ่เป็น เขาเจ้าไปกัดเอา อันนี้สิปิ้งให้เฒ่าแม่ ปิ้งอบขี้ ก็ได้ลาบปลาตองมาให้นำ กับผักเม็ก บักอันนี้ ผักเม็กอ่อนๆ อันนี้ตั๊กแตน ตั๊กแตนพ่อเสี่ยว เสี่ยวพ่อใหญ่ บ่แม่นเสี่ยวยาย เพิ่นได้มาให้ เพิ่นแช่ตู้เย็นก็เลยบ่ได้ทอด มันทอดบ่ได้ก็เลยคั่วเอา แต่ว่าทอดจั่งสิแซ่บเนาะ มันตาย มันทอดไม่ได้ เอายัง
โอ้ย คือเปียกแปลกๆ เลย
ถ้ามากินนำกันจ้า ต้มปลาสุกแล้วพี่น้อง ตอนเอาใบกะเพราใส่บ่ได้เบิ่ง มันฮ้อนแฮง นี่เห็นบ่ สูตรยายต้มปลาบ่แหล่ เห็นบ่ เนื้อขาว ใส่แบบยายนี่ แล้วก็บ่ต้องคน เห็นไหม เนื้อขาว ปกติต้มปลาในเขาเจ้ามันดำปื้ออยู่ แต่แซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า หอมคักพู้นนะ บ่มีต้นหอมเราก็ใส่ใบกะเพราเอา หอมคือกัน แซ่บคือกันพี่น้อง ส้ม ส้มๆ หอมๆ แซ่บ พู้น พี่น้องหอมบ่ ขึ้นดังเลย หอม ปิ้งปลาต่อ ต้มปลาสุกกับปิ้งปลา กินปลามีประโยชน์ น้อยก็เฮ็ดโขลงไฟคือมื้อนั้น คือพี่น้องเบิ่ง โขลงไฟ ปิ้งปลาอบขี้ แซ่บ มาเบิ่งตอนมันสุกเด้อจ้า พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มาจั่วนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มปลาหรือต้มข่าบุนี่ คือเห็นแต่ข่าเนาะบาด มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย โอ้ย กินข้าวกัน โบ้ย ต้มไข่ ยางกอก เบิ่ง เบิ่งยายต้มไข่ให้ลูก ยางกอกหรือหยัง <laughs> ต้มปลา นี่ปลาอยู่ข้างล่าง บ่แม่นต้มข่า <laughs> ปลาอยู่ข้างล่าง ข่าอ่อนๆ แซ่บ ต้มปลา ต้มปลา ต้มข่า ต้มข่า ข่าหลายกว่าปลา หาเดือดบักโดนหนึ่ง ซอยบอกหลายๆ <laughs> ซดเอา ตั๊กแตน ผักเม็ก ผักเม็กกำลังปรุง ซุปใส่เส้นเนาะพี่น้อง แซ่บ ลาบปลาตอง ลาบปลาตองคั่ว เอื้อยลาวเอามา ตั๊กแตนขัวแล้วดำดำ มันตายนะพี่น้อง เพิ่นใส่ตู้เย็นคือ เพิ่นเอามาให้ก็ได้ มันก็เลยทอดบ่ได้ ปูถืกลอบพ่อใหญ่บ่ บ่
เออ บ่ใส่เบ็ดเอา
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดทงใด
ใส่เฮานี่เนาะ
บ่
อยู่สามสี่แตกยุ่ยๆ อยู่
บ่ มื้อหน้าใส่กุ้งมาให้กินนะ
เราก็กดสิบสามสี่ตัวบ่เอา
โอ้
ปู
บ่
ว่าลูกบ่อยาก
บ่อยากอีกแล้ว ปิ้งให้ยังบ่กินอยู่ มื้อหน้าเจ้าใส่เอากุ้งมา เจ้าอย่าใส่เอาปู ลูกบ่อยาก กินโดนบ่อยาก กุ้งนี่ โอ้ย
กินไปยังไข่เนี่ย
<laughs> ต้มบักโดนยังบ่สุก โอ้โห เสียง <laughs> เสียงเปิดกะปู <laughs> เปิดดองกะปู มันไข่อยู่บ่ลูก หนูต้องมัน โอ้ ย่างมันเลยกรอบ ลืมข้าว บีเครื่องมันสิ นี่ดากมันพ่นได้ออกอยู่นี่ เอาดากออกก่อน บีออก ปีมัน นี่แหละเนื้อมันบัด กินเนื้อมัน เข้มบ่
อืม
บ่เข้ม บ่เข้มคือหยัง
เดี๋ยวชิมอีกก่อน เข้ม
เข้ม จะไปใส่เบ็ดมาทง บอกว่าให้ใส่อยู่สา อย่าใส่อยู่นามันเข้ม
บ่
อยู่สายังบ่เข้ม อยู่นามันก็เข้มหั้นแหล้ว
แม่สิกินบ่นี่
อิหยัง
มีสิลุยเด้
เว้ยเหรอ <laughs> ถ้าคุยสิว่าหยัง กินต้มปลาไปหรอก ปูนาบ่อยาก อยากแต่ปูสา ปิ้งปลาอบเขียด โอ๊ยเจ้ากินแล้วนะ
เบิดแล้ว
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลูกยายกิน เบิดหม้องกินแล้วมันว่า <laughs> โอ้ย นี่ล่ะสาเหตุว่าบอกพ่อใหญ่อย่าไปใส่มากับปูน่ะ ใส่เอากุ้ง
บ่ต้องไปเอามากินเด้อ เขาสิให้มันแพร่ออกมาแพร่ลูกมัน
โอ๊ย มันติดรอบจะมาข้อยก็เลยปิ้ง มันหยัง ไข่มันเด่น ไข่มัน มันไม่เหมือน
ยังไงหรอก
หึ
ยังไง
เศร้าแล้วบ่
ใครเก็บมา
เพิ่นเอามาให้กับลาบปลา คือเป็นตึงๆ บัดหนึ่ง
ไปเอารถลูก
บัวเอาไปสักหน่อย
ฮะ
เอามาไปซื้อหยังมากินครับ มันมีข้าวแล้วพอจะเข้าไปครับ เอารถมอเตอร์ไซค์
ฝากซื้อ
หึ
ฝากซื้อ เราฝากซื้อต้องเอาเงินให้พ่อเด้
แม่น
ซื้อมาให้เอาเพชร ติดปาก ติดปาก สิเข้าไปในบ้าน
พ่อแล้วไปเอารถ
ไปกับแม่
พ่อแล้วพับใส่รถใหญ่มา
<laughs>
มอไซค์
บ่พับก็ได้ ไปฮอดก็จะเอาไขควงไปกับจิ้มหรอก ไปถอดกาบถอดล้อออก ยกโค้งขึ้น มาพี่ก็จังมาประกอบเอา เออเนาะ เอาบ่
แบบว่า แบบรถของเด็กน้อยนะ
เออ อันนั้นก็ถอดล้อออก ถอดเครื่องออกนะ เออ สิขี่บ่ล่ะวะ
เอิ้นน่ะบ่มีปัญหา เพราะว่าเอิ้นบ่ได้ขี่ บ่ค่อยได้ขี่
ข้อยนี่แหล้วขี่ ไปส่งมันยามมื้อเช้า ก็ไปฮับตัง แล้วเจ้าไปส่งก็สิเจ้าขี่ โอ้ย กลืนบ่ทัน
อู้ย
เออนั่นแนวเบิ่ง กลืนน้ำต้มบ่ทัน
ลองดูลอง
ยกถ้วยซด
โอ้ย จนมึงโซ่กามดากมึงเนาะ
<laughs> หายยอกๆ อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวสามคนแนวกินเต็มพาข้าว <laughs> บ่เบิด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อ ฮักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า